ชั่นของบริษัทไหมครับ
เห็น
ท่านรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้น
เป็นแค่ director ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ เป็นแค่ director เพราะในแต่ละท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นไงฮะใช้เวลานานไหมครับเป็น director คุณเอื้อยใช้เวลา3 เดือนเนี่ยคุณเอื้อยก็เป็นผมเองก็ใช้เวลาเดือนเดียวนะครับพี่มณี4 เดือนนะครับ เป็น director
6 เดือน
6 เดือนนะฮะ ใครอ่ะคุณแมม
21 วัน
21 วัน ท่าน director ธวัชชัย
จำไม่ได้
ไม่รู้ถามเมีย แต่ก็เป็นแล้ว พี่ต้อย
3 เดือน
3 เดือน จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านครับถ้าสมมติว่าไปดูบริษัทอื่นมันอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ยากมากในการเป็น
ค่ะ
director เอาน้องบัวเท่าไหร่ ปีกว่าเพราะคนไม่คนคือปีกว่าก็ถือว่าเร็วแล้ว แต่น้อยสุดในห้องนี้มีใครเป็น director บ้างครับมายกมือหน่อยดิ ทั้งนั้นเลย
ผ่านมาหมดแล้ว
นะพูดง่ายๆว่านั่งในห้องนี้เป็น director เกือบทุกคนนะ แสดงว่าเป็นไงครับ
ง่าย
เราต้องเรียกว่าเป็นแค่ director
ค่ะ
ใช่ไหมก็เหลือแต่คนขับรถเท่านั้นเองผมนี่ดูถูกตำแหน่งนะครับพี่น้องแต่สำหรับ director ใน Best Power ผมต้องคงกล้าเรียกว่าแค่ director แต่สิ่งที่ตามมาผมถามหน่อยฮะหลายคนเนี่ยอยากจะขึ้นเครื่องบิน ไปเที่ยวต่างประเทศเป็นไงครับ
ไม่มีตังค์
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
ยากเย็น
เอาที่ผ่านมาท่านสบายไปบินไปต่างประเทศกี่รอบแล้ว
สองรอบ
2 รอบอายุ60 ปี
60 ปี
2 รอบเจ๊วาน
ยังเลยค่ะ
อะไร
ไป
ยังไม่ไปเลยเหรอ
ไม่ใช่ไปต่างประเทศยังไม่เคยไป
บินไปต่างประเทศ
ยังค่ะยัง
ดูดิขนาดสู้โลกมาขนาดนี้
อืม
ยังไม่เคยไปเลย
บินแต่ในไทยอย่างเดียวเลย
จริงไหม
ค่ะ
คุณเอ้ยอ่ะ ครั้งเดียวดูแต่ละคนอายุเท่าไหร่แล้วนะฮะบัว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวไปไหนอ๋อไปบวช
ไปบวชแล้วค่ะ
ไปอินเดีย
เอา
ไปอินเดียไปธรรมะไปกับพระ
หมดไปแบบ
โอ้ได้ไปอินเดียเลยเหรอ
เกือบ 30-40 หมื่น 50,000
โอ
นู่นนะ
้
ขนาดไปธรรมะ
รอบนี้เดือนมีนาอีก50,000เตรียมไว้หมด
นู่นนะ
50,000 บาท
เที่ยวกับเพชร
คิดดูว่า
เที่ยวกับเพชรนี่ไป
แค่นี่นะ แค่แบบเริ่มต้นเฉยๆ50,000รอบนี้50,000
แล้วไม่ได้ไปเที่ยวนะไปธรรมะนะ
ธรรมะ
ไปอดตาหลับขัดตานอนนะ
วัดกฐินได้เกือบกอง
จริงปะล่ะ
50,000ทำกฐินเมืองไทยได้เกือบกองอยู่
ใช่ไหมแล้วคุณธวัชชัยครับ
จริงๆแต่ก่อนผมก็หารายได้ได้เยอะนะครับเพราะผู้รับเหมาใช่ไหมแต่จะไปนี่เสียดายเหมือนอย่างท่านดีๆพูดนะครับ
ครับ เสียดาย จริงนะ
ว่าเสียดายเงิน
เสียดายเงิน
ก็เลยไม่ได้ไป
ได้ไป
แต่
ไป
เอาลูกไม่ไป
แต่นั้นลูกหา
ลูกหา
สาวไป
ให้ไป
แต่ว่าพอมาทำเบสเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า
ได้ไม่สุด
เราได้เที่ยวโดยแบบว่าเราไม่ต้องไปนั่งหาเงิน
ใช่
ไอ้รายได้ที่เราได้นั่นคือเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้แต่การเที่ยวหรือการจะกินใช้อะไรในบริษัทจัดการ
ครับ
จ่าย
ให้เรา
ใช่ไหมฮะ
ครับมันเลยเราไม่ต้อง
หยิบเงินไปร้อยล้านหลาย
ใช่
นั่งซีเรียสตรงนี้
ล้าน10 ล้าน
ใช่เพราะฉะนั้นโดยความเป็นจริงอยากจะฝากสำหรับคนที่ยังไม่เป็น
ยังไม่
director ว่าการจะไปเที่ยวได้ต่างประเทศได้นี่ให้ถามตัวเองเถอะ เป็นคุณครูเหรอครับ คุณครูไปมากี่ครั้งนะ เห็นไหมล่ะขนาดเป็นคุณครูอ่ะ
ไป director แล้ว
โดยความเป็นจริงก็น่าจะได้ไปแล้วจริงไหมครับดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเราทำงานไม่ถูกที่
สิงคโปร์
แต่วันนี้ถ้าคุณเป็น director เป็นไงครับ
ประธานพาเที่ยวฟรี
ข้อที่หนึ่งได้ไป3 คืนนะคืนแรกไปนอนที่รังสิตครับ
3 วัน
ไม่ไม่โรงแรมค่ะ
ไปนอนที่โรงแรมไม่ใช่นอนที่ตึกบริษัทโทษที
เออ
คืนแรกไปนอนที่โรงแรมอะไรนะห้องนี้
แกนทาราอยู่ข้างๆปราสาท
แกรนทาราซึ่งผมไปนอนมาแล้ว วันแรกที่ผมไปเดทประธานเปิดแกรนทาราให้ผมนอน ก็ถือว่าเป็นโรงแรมระดับหรูเลยของรังสิตนั่นคือคืนแรกสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็น director นะฮะ แล้วอีก2 คืนไปนอนที่ไหนฮะ ที่สิงคโปร์
สิงคโปร์
รวมแล้วเท่ากับ3 คืน 4 วัน ทุกท่านแค่ director แล้วสามารถไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ ถ้าท่านตื่นเต้นนะบอกว่านะมันน่าจับมากๆเลยใครที่ยังไม่ได้เป็น director นะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะการที่เราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับประธานบริษัทเป็นไงครับ
โอ้
อยาก
ย
ฝันเนอะ
ไม่มี
คุณจะไปอยู่บริษัทไหนประธานบริษัทเขาจะไป take care คุณ แต่วันนี้ทุกท่านครับสำหรับคนที่เป็น director นะครับประธานบริษัทจะเป็นไกด์
เออทำเที่ยว
ประธานบริษัทเป็นไกด์ เป็นคนดูแลเป็นคน take care เป็นคนเอาใจใส่ท่านในการไปเที่ยวครั้งนี้ ถือว่าสุดยอดไหมครับ ถ้าสุดยอดยังไงฝากนะครับคนมาใหม่ลองปรึกษากับแม่ทีมครูตังได้สตาร์ทแล้ว ในการที่จะตั้งใจทำมาหากินนะครับเจลื่นก็อุ่นเครื่องมาพอสมควรแล้วมันน่าจะถึงเวลาที่เราตัดสินใจ เฮ้ยเกิดมาครั้งหนึ่งคุณยุทธด้วย
กำลังจะบอกอยู่
นะคุณยุทธด้วย
อัพหนูด้วย
จับมือกันหน่อย สองผู้ยิ่งใหญ่อะ
รุ่นแรก
รุ่นแรกจริงไหมล่ะ
แรก
แล้วคุณจะเก็บเป็นประวัติศาสตร์นะว่าโอ้โห เป็นแค่ director ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นแค่ director ได้มีโอกาสประธานเป็นคนดูแลคุณอ่ะ และช่วงนี้พวกเราบุกออนไลน์อย่างมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีภาพสวยหรูทุกท่านครับเราจะทำออนไลน์ได้ไหมฮะไม่ได้ถ้าคุณเป็น director แล้วคุณไปเที่ยวต่างประเทศคุณสามารถจะถ่ายรูปสามารถอัดคลิปเอามาทำออนไลน์ได้ไหมครับ
ได้
ได้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังไม่เป็น director อันดับที่หนึ่งทุกท่านครับท่านต้องตื่นเต้นนะ ถ้าท่านไม่ตื่นเต้นมันก็จะอีหลอบเดิมนั่นแหละแต่ถ้าเรามีความรู้สึกโอ้โหเกิดมากูไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศเกิดมากูไม่เคยไปนอนกับประธาน3 คืน 4 วัน แค่ director กูจะไม่บอกว่าแค่ได้ไงวะชาวบ้านไม่เป็นหมดแล้วเหลือแต่กูเนี่ยยังไม่ได้เป็น แล้วกูจะหน้าด้านอยู่ยังไงวะเนี่ย และไอ้รุ่นก่อนที่เขาเป็นก็ไม่ได้ไปนี่จะบอกให้จริงไหมฮะ
ใช่
แต่รุ่นนี้เป็นไงโอ้โหไป
ต้องสะสมให้ยากจังเลย
ดังอะไรนะบอก
ไม่ต้องสะสมไม่ยาก
ไม่ต้องไปสะสมถ้าเป็นบริษัทอื่นจะไปเที่ยวต่างประเทศต้องสะสม
ปั๊บเลยไม่มีที่ไหนเลยอ่ะ
ต้องเงื่อนไขอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่สำหรับบริษัท Best Power คุณปิดเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกราเดือนกุมภาไปเลย
เดือนไหนก็ได้ขอให้คุณปิดเลย
4 เดือนเนี่ยเดือนไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถปิด director เดือนนี้อย่าลืมว่าเดือนหน้าขึ้นไปรับตำแหน่งไปเดินพรมแดงไปขึ้นเวทีที่เขาประกวดมิสแกรนด์ กี่ต่อครับเนี่ย
สอง
โอ้โห หลายต่อหลายเด้งมากเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เป็น director ทุกท่านครับคุณต้องตื่นเต้น
น้องเปียวมา
ประธานแบบโคตรตื่นเต้นอ่ะผมดูอาการแล้วบอกโหยขนาดอยู่ในบุญกฐินน่ะโทรหาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบผมก็เลยทนไม่ไหวเว้ยทักกลับไปหาประธานประธานมีอะไรด่วนทำไมโทรหาผมหลายรอบผมอยู่ในงานกฐินเสียงมันดังผมตื่นเต้นครับคุณสนอง เขามีความรู้สึกว่าเขาแบบอยากให้อ่ะเขาต้องควักกระเป๋าเพิ่มอีกหลายตังค์แต่เขาพอใจเขาเต็มใจที่จะให้ โอเคไหมครับ ถ้าโอเคเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไข